นอกจากปัญหาในสนามของแมนยูแล้วเนี่ย นอกสนามก็ดูเหมือนจะมีปัญหาเหมือนกันนะ ทั้งการไม่ให้บัตรพนักงานไปนัดชิงยูโรป้าลีก การลดบัตรของนักเตะและครอบครัว รวมถึงถ้าเกิดว่าได้แชมป์เนี่ยก็จะไม่มีการแห่ฉลอง แล้วก็ไม่มีงานเลี้ยงประจำปี ไม่มีงานประกาศรางวัล เอาตรงๆผมก็ไม่ได้ถูกใจอะไรกับความคิดนี้นะ แต่ว่าเข้าใจมากกว่าครับ เพราะว่าสโมสรเนี่ยมองว่าแฟนบอลเนี่ยเป็นส่วนสำคัญที่สุดของสโมสรเลย การที่ตัดโควต้าบัตรฟรีของพนักงานของนักเตะลงไปเนี่ย แล้วก็เพิ่มโควต้าให้กับแฟนบอลเข้าไปชมในสนามมากขึ้นเนี่ย เอ้ยนานๆทีแมนยูได้ชิงรายการยุโรปเนี่ยก็หวังว่ามันจะเป็นส่วนที่เพิ่ม passion ในสนามมากขึ้น สร้างแรงปลุกใจให้กับนักเตะได้มากขึ้น ลองคิดเล่นๆครับ สนามซานมาเมสที่เป็นนัดชิงยูโรปาลีกเนี่ยมีความจุประมาณ ห้าหมื่น กว่าๆ ถ้าตีกลมๆคือ ห้าหมื่น ครับ ตัดพวกสปอนเซอร์พวกส่วนกลางออกไป จะแบ่งเป็นฝั่งละ สองหมื่นห้าพัน แล้วทางยูฟ่าเนี่ยจะมอบบัตรฟรีให้กับสโมสรเนี่ย หนึ่งหมื่นห้าพัน ใบ ซึ่งลองคิดเล่นๆว่าถ้าสโมสรเนี่ยเอา หนึ่งหมื่นห้าพัน ใบเนี่ยไปให้สตาฟให้นักเตะทั้งหมดเลย จะเหลือแฟนบอล pure ๆของแมนยูเนี่ยแค่ หนึ่งหมื่น คนจาก ห้าหมื่น ที่นั่งอ่ะมันคงเสียงดังไม่พอคงไม่มี passion มากพอจะส่งไปถึงนักเตะหรอกแมนยูก็เลยเก็บส่วนนี้เนี่ยไปจำหน่ายให้กับแฟนบอลครับ ส่งแฟนบอลเข้าไปดูในสนามเยอะๆ ส่วนทีมงานสตาฟอะไรต่างๆเนี่ยก็จะอยู่ที่เมือง แล้วก็มีงานจัดดูบอล มีเครื่องดื่มอาหารมอบให้กับพนักงานประมาณนี้แทน รวมถึงมีข่าวครับว่ารูเบนอโมริมเนี่ยจะมอบเงินส่วนตัวให้กับพนักงานแล้วก็ทีมงานกว่า สามสิบ คนไปดูนัดชิงครับ ก็แล้วแต่สมควรแล้วกัน ส่วนถ้าเกิดว่าแมนยูได้เป็นแชมป์ยูโรปาลีกเนี่ยจะไม่มีการฉลองแชมป์เนี่ยผมเข้าใจนะ เพราะว่าแมนยูมีโปรแกรม post season ครับ คือหลังซีซั่นเนี่ยมาซ้อมมาเล่นอุ่นเครื่องต่อกับที่มาเลเซียแล้วก็ฮ่องกงครับ ซึ่งถ้าเปลี่ยนจากฉลองแชมป์ที่แมนเชสเตอร์มาที่มาเลเซียได้จะยินดีมากครับ เพราะผมซื้อบัตรไปดู <laughs> มาผมไปช่วยฉลองเองเป็นตัวแทนครับ ก็นั่นแหละครับ ในวิกฤตของสโมสรทั้งในสนามแล้วก็นอกสนามเนี่ยแฟนบอลอย่างเราได้แต่เชียร์ต่อไปแล้วก็เข้าใจในสถานการณ์ครับ เชื่อว่าสโมสรเนี่ยจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับแฟนบอลแล้ว ก็เชียร์ต่อไป เลือกอย่างอื่นไม่ได้แล้ว